ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูล88 ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ ขอฝากแอคเคาท์ดีๆแบบโคตรเสียเรียกพ่อ แอดไลน์มาได้ที่ @spp88 อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ วันนี้ป๋าจุนสดือจุนจะพาไปพบกับคู่เด็ดระหว่างยูเวนตุสพบกับโตริโนในศึกกันโซเซเรียอาอิตาลีเวลา 02.45 น.ภาพรวมมองว่ายูเวนตุสเองพวกเขาก็ยังดูเหนือกว่าและดูดีกว่าทางด้านทีมเยือนที่ศักยภาพทีมดูเป็นรองนะครับ และฟอร์มก็ยังดูคาดหวังอะไรกับพวกเขาได้ยากนะครับ เกมนี้เชื่อว่าเจ้าบ้านยูเวนตุสน่าจะเปิดบ้านบดเอา3แต้มได้ไม่ยากนะครับ ป๋าจุนสดือจุนฟันธงและเชียร์ยูเวนตุสมีโอกาสเฮมากกว่าครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมแอดไลน์มาได้ที่ @spp88 หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ